สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้วิธีการใช้ทฤษฎีบท 3 นะคะ ในการหาลิมิตของลำดับอื่นๆเพิ่มเติมนะคะ นอกจากนี้นะคะ ครูก็ยังมีทฤษฎีบทอีกทฤษฎีบทหนึ่งที่จะมาแนะนำให้นักเรียนรู้จักนะคะ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นมาติดตามชมกันเลยค่ะ สำหรับวัตถุประสงค์ของคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็จะเหมือนกับคลิปวิดีโอที่ผ่านมาค่ะ ก็คือเราจะหาลิมิตของลำดับอนันต์โดยใช้ทฤษฎีบทเกี่ยวกับลิมิตค่ะ
ทฤษฎีบท 3 ซึ่งเป็นทฤษฎีบทที่มีความสำคัญมากในการนำไปใช้ในการหาลิมิตของลำดับนะคะ จากตรงนี้เนี่ยเงื่อนไขของทฤษฎีบท 3 กล่าวว่าถ้า an bn tn นะคะเป็นลำดับของจำนวนจริงนะคะ และ c เป็นค่าคงตัวใดๆแล้ว ถ้าลิมิตของลำดับ an เนี่ยมีค่านะคะ และลิมิตของลำดับ bn มีค่า เราจะสามารถนำไปใช้ในการหาลิมิตต่างๆ ในข้อที่ 1 ข้อที่ 2 3 4 และ 5 ได้นะคะ แต่ที่สำคัญอีกข้อหนึ่งก็คือลิมิตของผลหารที่อยู่ในข้อที่ 6 ตรงนี้นะคะ การที่จะนำทฤษฎีบท 3 ข้อที่ 6 ไปใช้เนี่ย ตัว bn ของเราเนี่ยนะคะจะต้องเป็นลำดับที่ไม่เท่ากับ 0สำหรับทุกจำนวนเต็มบวก n นะคะ และลิมิตของลำดับ bn เนี่ยต้องไม่เท่ากับ 0 ด้วย เราถึงจะหาลิมิตของผลหารของลำดับ an ส่วน bn ตัวนี้นะคะ ได้โดยการหาลิมิตของลำดับ an และหารด้วยลิมิตของลำดับ bn ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เป็นเงื่อนไขที่สำคัญมากนะคะ นักเรียนที่นักเรียนจะนำทฤษฎีบท 3 ไปใช้ได้เนี่ยลิมิตของลำดับ an ลิมิตของลำดับ bn จะต้องมีค่า และถ้าในเป็นกรณีของผลหารเนี่ย นอกจากมีค่าแล้วตัวนี้จะต้องไม่เป็น0ด้วยนะคะ
ตัวอย่างถัดไปนะคะ ถ้าเกิดว่าครูจะหาลิมิตของลำดับ an นะคะ โดยที่พจน์ทั่วไปของลำดับ an นี้คือตัวนี้นะคะ จากตรงนี้นะคะ ถ้าเราต้องการที่จะหาลิมิตของลำดับ an เนี่ยเราลองมาเขียนก่อนนะคะ จาก ลำดับ an นะคะ เมื่อพจน์ทั่วไปของลำดับ an นี้นะคะ เราดูซิ อยู่ในรูปของ 4 นะคะ ลบเศษ 3 ส่วน n ยกกำลัง 2 บวกด้วย 5 ส่วนด้วย n ยกกำลัง 3 ถ้าเราจะใช้ทฤษฎีบท 3 นะคะ จากตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องคิดในใจนิดนึงนะคะว่าถ้าเราจะใช้ทฤษฎีบท 3 ซึ่งจะเป็นลิมิตของผลบวกและผลต่างเนี่ย เราจะใช้ได้เนี่ย เราจะต้องพิจารณาว่าลิมิตของเศษ1ส่วน n ยกกำลัง 2 กับลิมิตของเศษ1ส่วน n ยกกำลัง 3 เมื่อ n ของเราเนี่ยมากขึ้นโดยไม่มีที่สิ้นสุดเนี่ยจะมีค่าไหม มีไหมคะ มีค่านะคะ ที่เราตอบได้ว่ามีค่านะคะ เพราะว่าเป็นไปโดยทฤษฎีบทที่1นะคะ จากตรงนี้นะคะ ก่อนที่เราจะ ประยุกต์ใช้ทฤษฎีบท3นะคะ เราจะต้องเขียนบอกสักนิดนึงว่า นะคะ เนื่องจาก ลิมิตของเศษ1ส่วน n ยกกำลัง2เมื่อ n ของเราเนี่ยมากขึ้นโดยไม่มีที่สิ้นสุดเนี่ยเท่ากับ0และ ลิมิตของ เศษ1ส่วน n ยกกำลัง3นะคะ เมื่อ n ของเราเนี่ยมากขึ้นโดยไม่มีที่สิ้นสุดเนี่ยเท่ากับ0เพราะทฤษฎีบท1นะคะ สิ่งที่เราต้องการจะหาก็คือลิมิตของลำดับ an นะคะ เมื่อ n ของเราเนี่ย มากขึ้นโดยไม่มีที่สิ้นสุดก็จะเท่ากับลิมิตของ4ลบ3ส่วน n ยกกำลัง2บวก5ส่วนด้วย n ยกกำลัง3เมื่อ n ของเราเนี่ยมากขึ้นโดยไม่มีที่สิ้นสุด ทีนี้ถ้าครูจะใช้ทฤษฎีบท3ข้อ3กับข้อ4นะคะ ซึ่งเป็นผลบวกกับผลต่างเนี่ย เราก็สามารถที่จะกระจายลิมิตเข้าไปในแต่ละตัวได้นะคะทำได้เพราะเรามั่นใจว่าลิมิตของเศษ1ส่วน n กำลัง2และลิมิตของเศษ1ส่วน n ยกกำลัง3นั้นมีค่านะคะ จากตรงนี้ครูก็กระจายเข้าไปนะคะ ได้เป็น ลิมิตของ ค่าคงตัว4อย่างนี้นะคะ ลบด้วยลิมิตของเศษ3ส่วน n ยกกำลัง2นะคะ เมื่อ n ของเรามากขึ้นโดยไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ บวกด้วยลิมิตของ เศษ5ส่วนด้วย n ยกกำลัง3เมื่อ n ของเรามากขึ้นโดยไม่มีที่สิ้นสุดอย่างนี้ นะคะ จากตรงนี้เนี่ย ตัวแรกลิมิตของค่าคงตัวนะคะ โดยทฤษฎีบท3ข้อที่1นะคะ เราได้เลยว่าตรงนี้เท่ากับ4นะคะ ตัวถัดไปนะคะ เราจะใช้ตัวนี้นะคะที่ครูกำลังพูดนะคะ ก็คือเราจะใช้ทฤษฎีบท3ข้อที่2นะคะ เราก็จะได้ออกมาเป็นลบด้วย3คูณกับลิมิตของเศษ1ส่วน n ยกกำลัง2เมื่อ n ของเราเนี่ยมากขึ้นโดยไม่มีที่สิ้นสุดแบบนี้ นะคะ หลังจากนั้นนะคะก็จะเป็นตัวนี้เราก็จะใช้ทฤษฎีบท3ข้อที่2เช่นกันนะคะ ครูก็จะเขียนได้เป็นบวกด้วย5คูณด้วยลิมิตของเศษ1ส่วน n ยกกำลัง3เมื่อ n ของเราเนี่ยมากขึ้นโดยไม่มีที่สิ้นสุดแบบนี้ นะคะ ครูจะเขียนได้แบบนี้ละ เหลือนิดนึงนะคะ จากตรงนี้4ที่เป็นค่าคงตัวก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะก็จะเป็นลบด้วย3คูณลิมิตของเศษ1ส่วน n ยกกำลัง2เมื่อ n ของเราเนี่ยมากขึ้นโดยไม่มีที่สิ้นสุดตัวนี้เรารู้อยู่แล้วใช่ไหมคะว่ามีค่าเท่ากับ0นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็น3คูณด้วย0นะคะ บวกด้วย 5 คูณกับลิมิตของเศษ1ส่วน n ยกกำลัง3ซึ่งตัวนี้นะคะเมื่อกี้เราบอกแล้วว่ามีค่านะคะแล้วก็เท่ากับ0ด้วยเพราะงั้นตรงนี้นะคะก็จะได้เป็น5คูณด้วย0จากตรงนี้นะคะก็จะได้ลิมิตของลำดับ an นี้เท่ากับ4ดังนั้นลิมิตของลำดับ an นี้นะคะก็คือ4นั่นเองค่ะ ครูมีคำถามมาชวนนักเรียนคิดอีกแล้วค่ะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าครูมีลิมิตครูให้นักเรียนมาช่วยกันหาลิมิตของลำดับ an นะคะโดยที่พจน์ทั่วไปของลำดับ an นี้นะคะก็คือ เศษ3บวก 2n ส่วนด้วย n ตัวนี้นะคะ ถ้าสมมุติว่าเราจะใช้ทฤษฎีบท3ในการหาลิมิตของลำดับตัวนี้นะคะ โดยเฉพาะถ้าเราสังเกตเนี่ยเราจะเห็นมันอยู่ในรูปของผลหารเราน่าจะใช้ข้อที่6ของทฤษฎีบท3ได้นะคะแต่อย่าลืมนะคะเวลาเราจะใช้ทฤษฎีบท3นั้นเราต้องเช็คนิดนึงนะคะว่ามีเงื่อนไขอยู่จากตรงนี้เนี่ยถ้าเราลองดูตัวส่วน ตัวนี้นะคะ ถ้าครูจะใช้ทฤษฎีบท3ข้อ6ลิมิตของ n ตัวนี้นะคะเมื่อ n ของเราเนี่ยมากขึ้นโดยไม่มีที่สิ้นสุดเนี่ยจะต้องมีค่า แต่นักเรียนคิดว่ามันมีค่าไหมคะ ลิมิตของ n เมื่อ n ของเรามากขึ้นโดยไม่มีที่สิ้นสุดจะไม่มีค่านะคะโดยทฤษฎีบท1นะคะ n ของเราเนี่ยมีเลขชี้กำลังเป็น1นะเพราะฉะนั้นทฤษฎีบท1กล่าวไว้แล้วนะคะว่าลิมิตของ n เมื่อ n ของเราเนี่ยมากขึ้นโดยไม่มีที่สิ้นสุดจะไม่มีค่าเมื่อไม่มีค่านั่นหมายความว่าเราไม่สามารถที่จะใช้ทฤษฎีบท3ข้อที่6ได้นะคะแล้วเราจะทำยังไงดี วิธีการหนึ่งที่เป็นไปได้นะคะคือเราจะใช้ความรู้เกี่ยวกับการจัดรูปของพจน์ทั่วไปของลำดับนะคะว่าเมื่อจัดรูปแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะนำทฤษฎีบทก่อนหน้าที่เราเรียนมาเนี่ยหาลิมิตของลำดับพวกนี้ได้ไหมนะคะเราลองมาดูกันเลยนะคะจากพจน์ทั่วไปของลำดับ an ตัวนี้นะคะ ซึ่งเท่ากับ3บวกด้วย 2n นะคะส่วน n อย่างนี้ นะคะครูสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของเศษ3ส่วน n บวกกับ 2n ส่วน n ได้ ใช่ไหมคะ จากตรงนี้เนี่ยเราก็จะได้ว่า บวกด้วยนะคะ2อันนี้คือ an ของเรานะคะเราเขียนใหม่ได้เป็นแบบนี้นะคะ บางคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะคุณครูคะหนูมีวิธีการที่แตกต่างจากของคุณครูนิดนึงค่ะโดยที่บางคนนะคะอาจจะบอกว่า จาก an ที่เท่ากับ3บวก 2n ส่วนด้วย n ตัวนี้นะคะ หนูจะใช้วิธีการดึง n ออกมานะคะจากตัวเศษนะคะเราจะสามารถดึง n ออกมาได้เป็น n คูณกับเศษ3ส่วน n นะคะบวกด้วย2แบบนี้ นะคะ ตัวส่วนของเราเนี่ยก็จะดึง n ออกมาเหมือนกันเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะคูณด้วย1แบบนี้นะคะ และจะได้ว่า เท่ากับ an ของเรานะคะจะเท่ากับ3ส่วน n บวกด้วย2แบบนี้ นะคะ จะเห็นว่าเป็นไงคะ an ที่เราจัดรูปใหม่ที่ได้จาก2แบบเนี่ยเหมือนกัน จากพจน์ทั่วไปนะคะที่เดิมเนี่ยเคยเป็นอยู่ในรูปของเศษส่วนใช่ไหมคะตอนนี้เรามาเขียนพจน์ทั่วไปใหม่ให้อยู่ในรูปของผลบวกระหว่าง ตัวนี้นะคะกับตัวนี้ ซึ่งจากตัวนี้เนี่ยเราจำได้ใช่ไหมคะว่าเราเคยทำกันมาแล้วว่าเราสามารถที่จะ หา ลิมิตของตัวนี้ได้ เนื่องจากว่าลิมิตของเศษ1ส่วน n ของเราเมื่อ n ของเราเนี่ยมากขึ้นโดยไม่มีที่สิ้นสุดเนี่ยมีค่า ดังนั้นนะคะเราก็สามารถที่จะใช้ทฤษฎีบท3ในการหาลิมิตของลำดับนี้ได้แล้วค่ะ ดังนั้นนะคะเราก็สามารถหาลิมิตของลำดับ an ของเราได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาหาพร้อมๆกันเลยนะคะ จากนะคะลำดับ an นะคะ เมื่อ an ของเราเนี่ยคือ3บวก 2n ส่วน n นะคะ ตัวนี้เมื่อกี้เราใช้วิธีการจัดรูปใช่ไหมคะ จากที่เคยเป็นผลหารอย่างนี้เนี่ยเราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของผลบวกระหว่างเศษ3ส่วน n บวก2ได้ นะคะ จากตรงนี้เนี่ยเมื่อกี้ถ้าเราจะใช้ทฤษฎีบท3เนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องระวังก็คือเราต้องมั่นใจว่าลิมิตของเศษ1ส่วน n นะคะ ตรงนี้มันมี3คูณอยู่กับเศษ1ส่วน n นะคะ ดังนั้นลิมิตของเศษ1ส่วน n ของเราต้องมีค่า ซึ่งมีค่าแน่นอนนะคะ ทฤษฎีบท1เขาบอกไว้ว่าเท่ากับ0นะคะ เนื่องจากนะคะ ลิมิตของ เศษ1ส่วน n นะคะ เมื่อ n ของเราเนี่ยมากขึ้น โดยไม่มีที่สิ้นสุดแล้วเนี่ยจะเท่ากับ0นะคะทำให้เราได้ว่า ลิมิตของ an นะคะ เมื่อ n ของเราเนี่ยมากขึ้นโดยไม่มีที่สิ้นสุด เท่ากับ ลิมิตของ เศษ3ส่วน n นะคะ บวกด้วย2เมื่อ n ของเรามากขึ้นโดยไม่มีที่สิ้นสุดแบบนี้ นะคะ จากตรงนี้นะคะ ครูก็จะใช้ความรู้จากทฤษฎีบท3เกี่ยวกับเรื่องของ ลิมิตของผลบวกนะคะ ก็คือเราก็จะเขียนได้เป็นลิมิตของเศษ3ส่วน n นะคะ เมื่อ n ของเราเนี่ยมากขึ้นโดยไม่มีที่สิ้นสุด นะคะ บวกด้วยลิมิตของค่าคงตัว2ตัวนี้นะคะ จากตรงนี้นะคะเราก็สามารถที่จะใช้ทฤษฎีบท3ข้อที่2ได้นะคะ ได้เป็น3คูณกับลิมิตของเศษ1ส่วน n นะคะ เมื่อ n ของเราเนี่ย มากขึ้นโดยไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ บวกกับ อันนี้นะคะ เราจะใช้ทฤษฎีบท3ข้อที่1นะคะ ซึ่งจะได้เท่ากับ2นะคะ จากตรงนี้ 3 คูณกับลิมิตของเศษ1ส่วน n เมื่อ n ของเรามากขึ้นโดยไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ ตรงนี้เมื่อกี้เราคุยกันแล้วว่าลิมิตตัวนี้มีค่าเท่ากับ0นะคะทำให้เราได้ว่า 3 คูณกับ 0 บวกด้วย 2 ซึ่งเท่ากับ 2 นั่นเอง นะคะ ดังนั้นนะคะ ลิมิตของลำดับ an นี้นะคะ คือ 2 นั่นเอง ครูยังมีทฤษฎีบทอีกทฤษฎีบทหนึ่งนะคะ ที่จะมานำเสนอนักเรียนในวันนี้นะคะ แต่ว่า เมื่อกี้เราเรียนไปทั้งหมด 3 ทฤษฎีบทแล้วนะคะ ทฤษฎีบทถัดไปเนี่ยจะเป็นทฤษฎีบท 5 นักเรียนหลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะแล้วทฤษฎีบท 4 เนี่ยหายไปไหน ไม่ได้หายไปไหนนะคะ แต่ว่าทฤษฎีบท 4 เนี่ยเราจะมาคุยในคลิปวิดีโอถัดไปนะคะ ถ้าอย่างนั้นเราไปดูทฤษฎีบท 5 กันเลยนะคะ ว่ามีรายละเอียดอย่างไรบ้างนะคะ ทฤษฎีบท 5 นะคะ เราจะให้ an นะคะ เป็นลำดับของจำนวนจริงที่มากกว่าหรือเท่ากับ 0 นะคะ L เนี่ยเป็นจำนวนจริงนะคะ และ m เนี่ยเป็นจำนวนเต็มที่มากกว่าหรือเท่ากับ 2 นะคะ ถ้าลิมิตของลำดับ an นี้นะคะ เท่ากับจำนวนจริง L นะคะ แล้วเราจะได้ว่าลิมิตของกรณที่ m นะคะของลำดับ an เมื่อ n ของเราเนี่ยมากขึ้นโดยไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ จะสามารถหาได้จากกรณที่ m นะคะของค่าของลิมิตของลำดับ an นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูนะคะว่าเราจะใช้ทฤษฎีบทนี้ในการหาลิมิตของลำดับที่มีรูปแบบลักษณะแบบนี้อย่างไรบ้างนะคะ มาชมกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาหาลิมิตของลำดับที่มีพจน์ทั่วไปคือตัวนี้นะคะเดี๋ยวลองมาหาพร้อมๆกันเลยแล้วกันนะคะ ครูก็จะให้นะคะ ลำดับ an นะคะ ซึ่ง ลำดับ an นี้นะคะ ก็จะมีพจน์ทั่วไปคือ 1 บวกด้วยเศษ1ส่วน n ยกกำลัง2นะคะ จากตรงนี้นะคะเราจะเห็นว่าแต่ละพจน์ของลำดับนี้นะคะ จะมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ0เสมอนะคะ และเราก็จะสังเกตอีกว่าจากพจน์ทั่วไปของลำดับนี้เนี่ยอยู่ในรูปของผลบวกใช่ไหมคะของลำดับ เราก็สามารถที่จะใช้ทฤษฎีบท 3 มาช่วยในการหาลิมิตของลำดับนี้ได้ แต่นะคะ ถ้าเราจะใช้ทฤษฎีบท 3 เราต้องมั่นใจนะคะว่าลิมิตของเศษ1ส่วน n ยกกำลัง2ตัวนี้เนี่ยต้องมีค่า ซึ่งมีค่านะคะ โดยทฤษฎีบท 1 ทฤษฎีบท 1 กล่าวไว้ว่าลิมิตของเศษ1ส่วน n ยกกำลัง2ตัวนี้นะคะ จะเท่ากับ 0 นั่นเองค่ะ ถ้างั้นเรามาหาต่อกันเลยนะคะ เราก็จะได้ว่านะคะ ลิมิตของลำดับ an นะคะ เมื่อ n ของเราเนี่ยมากขึ้นโดยไม่มีที่สิ้นสุดตัวนี้นะคะ จะเท่ากับลิมิตของ 1 บวกด้วยเศษ1ส่วน n ยกกำลัง2นะคะ เมื่อ n ของเราเนี่ยมากขึ้นโดยไม่มีที่สิ้นสุด นะคะ จากตรงนี้เนี่ยเราจะใช้ ความรู้เกี่ยวกับลิมิตของผลบวกนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยครูก็สามารถที่จะเขียนให้อยู่ในรูปของลิมิตของค่าคงตัวนะคะ ก็คือ 1 ตัวนี้นะคะ บวกกับลิมิตของ เศษ1ส่วน n ยกกำลัง2เมื่อ n ของเราเนี่ยมากขึ้นโดยไม่มีที่สิ้นสุดได้ นะคะ ทำให้เราได้ตรงนี้นะคะ เท่ากับลิมิตของ 1 ซึ่งเป็นค่าคงตัวตัวนี้นะคะ เท่ากับ1นะคะ บวกด้วย ตัวนี้นะคะ ลิมิตของตัวนี้นะคะ เท่ากับ 0 โดยทฤษฎีบท 1 นะคะ จากตรงนี้ก็จะได้ว่าบวกด้วย 0 นะคะ นั่นคือ ลิมิตของ an นะคะ เมื่อ n ของเราเนี่ยมากขึ้นโดยไม่มีที่สิ้นสุดตัวนี้เท่ากับ 1 จากตรงนี้เนี่ยใช่สิ่งที่เราต้องการจะหาไหมคะ ไม่ใช่นะคะ สิ่งที่เราต้องการจะหาเราต้องการหาลิมิตของตัวนี้ นะคะ เพราะฉะนั้นเราจึงได้ว่าลิมิตของ ตัวนี้นะคะเดี๋ยวครูจะเขียนตัวนี้ กรณที่3นะคะของ 1 บวกด้วยเศษ1ส่วน n ยกกำลัง2ตัวนี้นะคะ เมื่อ n ของครูเนี่ยมากขึ้นโดยไม่มีที่สิ้นสุด นะคะ จะเท่ากับนะคะ กรณที่3ของ ลิมิตของ ลำดับ an นะคะ ซึ่งเรากำหนดมาแล้วว่าลำดับ an ของเราเนี่ย ก็คือ ตัวนี้ นะคะ ซึ่งจะเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย เมื่อกี้เราหามาแล้วนะคะ ลิมิตของลำดับ an ของเราคือ 1 ใช่ไหมคะ ดังนั้นกรณที่3ของ 1 คืออะไรเอ่ย คือ 1 นะคะ ตรงนี้เราก็จะได้ สิ่งที่เราต้องการจะหาคือตัวนี้นะคะ เราได้คำตอบแล้วนะคะ วันนี้เราได้เรียนรู้ทฤษฎีบทที่สำคัญอีกทฤษฎีบทหนึ่งก็คือทฤษฎีบท3นะคะ ที่ช่วยให้เราสามารถที่จะหาลิมิตของลำดับที่มีรูปแบบหลากหลายมากขึ้นนะคะ จากตรงนี้เนี่ยถ้าเราจะใช้ทฤษฎีบท3 สิ่งหนึ่งที่นักเรียนต้องไม่ลืมนะคะ ก็คือเราจะต้องมั่นใจว่าลิมิตของลำดับ an และลิมิตของลำดับ bn เนี่ยจะต้องมีค่าก่อนนะคะ เราถึงจะใช้ทฤษฎีบท3เข้าไปช่วยในการหาลิมิตของลำดับได้นะคะ นอกจากนี้นะคะสิ่งที่ควรระวังนะคะในทฤษฎีบท3ก็คือการหาลิมิตที่อยู่ในรูปของผลหารตัวนี้นะคะ จากตรงนี้เนี่ยเราต้องระวังนะคะว่า ลำดับ bn ของเราเนี่ยต้องไม่เท่ากับ0สำหรับทุกจำนวนเต็มบวก n นะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะลิมิตของลำดับ bn เมื่อ n ของเราเนี่ยมากขึ้นโดยไม่มีที่สิ้นสุดต้องไม่เท่ากับ0ด้วยนะคะ เราจึงจะใช้ทฤษฎีบทของลิมิตของผลหารตัวนี้ได้นะคะ นอกจากนี้นะคะเราก็ยังมีทฤษฎีบท 5 นะคะที่จะนำมาใช้ในการหาลิมิตของลำดับนะคะที่อยู่ในรูปของกรณที่ m นะคะแบบนี้นะคะแต่นักเรียนต้องไม่ลืมนะคะว่าถ้าเราจะใช้ทฤษฎีบท 5 นะคะ an ของเราจะต้องเป็นลำดับของจำนวนจริงที่มากกว่าหรือเท่ากับ 0 เสมอนะคะ
จบไปแล้วนะคะนักเรียนสำหรับวันนี้นะคะ เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับทฤษฎีบทของลำดับที่นำมาใช้ในการหาลิมิตของลำดับอนันต์นะคะสำหรับคลิปวิดีโอถัดไปนะคะ เราก็จะมีอีกทฤษฎีบทหนึ่งนะคะที่จะนำมาใช้ในการหาลิมิตของลำดับเช่นกันนะคะ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นมาติดตามในคลิปวิดีโอถัดไปเลยค่ะ